สวัสดีค่ะ ยุวธิดาใหม่กันทะ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ในการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center การเป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิกของระบบมีข้อแตกต่างอย่างไร เรามาดูกันในเบื้องต้นนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์หลักของ OBEC Content Center นะคะ ถ้าเราจะใช้งานนะคะ โดยไม่ต้องติดตั้ง เคยทำในคลิปก่อนนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่เว็บแอปนะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะ การจะใช้งานหนังสือ เช่น เริ่มสุดท้ายของหน้านี้ดู ชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม.3 นะคะ เขาจะเตือนให้เราเข้าสู่ระบบนะคะ แต่ถ้าเราเข้าสู่ระบบ นะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เข้าสู่ระบบ ตรงนี้ จะเปลี่ยนไปละ ตรงนี้เราจะสามารถอ่านเล่มนี้ได้ นะคะ เปรียบเทียบกับไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะ จะเป็นตรงนี้ เข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อคลิกอ่านเล่มนี้นะคะ ก็จะปรากฏเนื้อหาที่อยู่ข้างในหนังสือเล่มนั้นนะคะ เราสามารถจะปริ้นจะพิมพ์ออกมาเป็น paper ข้างนอกได้นะคะ มาใช้งานข้างนอกนะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดลงมาไว้อ่าน ไว้ใช้งานตอนที่เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ หรือไม่ได้ใช้งานแอปนี้ก็ยังได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ